Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la. Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la. Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la. Seven days in the week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, la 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 la.
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่อง ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรกลาง อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวคือ ก จ ด ต ด ต บ ป อ หรือเรามีวิธีท่องจำง่ายๆคือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง เอิ่มแล้วหนูหนูร้องไห้กันทำไมครับเนี่ย สงสารเด็กไง ไม่รู้เป็นเด็กหญิงหรือเด็กชาย ลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ แล้วเด็กขึ้นไปทำอะไรบนปากโอ่ง แล้วทำไมไก่ถึงใจร้ายจัง
บ้าเปล่าเนี่ย
เราว่าไก่น่าจะถูกใส่ร้าย เพราะว่าไก่ไม่มีพิษ เราว่าน่าจะเป็นงูมากกว่าที่จิกเด็กจนตาย เพราะงูกับไก่มันรู้ความลับของกันและกัน ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ พอเด็กคนนี้รู้ความลับนี้เข้า ก็เลยเข้าไปขอดูตีนงูกับขอดูนมงูไม่พอใจ
จนเจ้าไก่
เลยจิกเด็กคนนี้จนตาย แล้วเลื้อยหนีไป แล้วโยนความผิดให้ไก่เป็นแพะรับบาป แล้วใครเป็นคนเอาศพเด็กไปไว้ที่ปากโอ่งล่ะ น่าจะเป็น ลุง คดีนี้มีเงื่อนงำ เราต้องตามสืบให้รู้ความจริงให้ได้ เอิ่มเด็กเด็กๆครับเราเราเราไปไกลแล้วครับนี่เป็นวิชาภาษาไทยนะครับไม่ใช่วิชาอาชญากรรม งั้นเราเปลี่ยนคำท่องใหม่ดีไหมครับเป็น ไก่จ้องเด็กเต้นบนปากโอ่ง แล้วทำไมเด็กต้องไปเต้นบนปากโอ่งด้วย ถูกใครบังคับหรือเปล่า ถ้าตกลงมาหัวร้างข้างแตกจะทำอย่างไร เรื่องนี้มีเงื่อนงำ เราต้องตามสืบให้รู้แน่ชัด เอิ่มเด็กๆจ๋างั้นชั่วโมงหน้าเราเรียนวิชาเลขกันเนาะ
พิงรู้ไหมอะไรสวยแต่เหม็น ไม่รู้ เราตด
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
Wow.